ใช่
วัดโพ
วัดโพ
ไม่เปิดด้วย
แล้วก็คือไม่
ฉันจะมาวัดแต่แบบเขายังไม่เปิดอ่ะ ร้อนมากโมโห
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ที่ไหนไทย อ่า
เอ็ม อาร์ ที สนามชัย
สนามชัยนะคะจะพานักเรียนทุกคนนะคะไปเที่ยวกันที่ เขาเรียกว่าอะไรอะแถวเนี้ย ในเมือง
ริมน้ำเจ้าพระยา
อ่าย่านพระนครนะคะก็จะมีทางวัดพระแก้วอะไรอีก
วัดโพ
อ่าตามนั้นนะคะ วันนี้นะคะเราสองคนก็รับบท นักท่องเที่ยวนะคะซึ่งก็ตอนนี้ กำลังจะหาทางเข้าไปยังวัดโพนะคะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า ก็นะคะ ไปดูค่ะว่าเปิดไหม
น่าจะวันที่ห้า อ๋อรอยังไม่มีกำหนดด้วย ขอบคุณครับ
อ๋อเพราะว่าวัดวัดแถวนี้ไม่เปิดเลย
วัดวัดแถวนี้ไม่เปิดเลย ไม่มีอะไรเปิดเลย
มาถึงวัดแล้วไม่เปิดนะจ๊ะ วันนี้มาทำอะไรอ่ะ เดินเล่น
อ่าตอนนี้นะคะก็มาพัก ดื่มน้ำเย็นๆกันก่อนนะคะหลังจากที่เราไปที่วัดพระแก้วไม่ใช่
วัดโพ
วัดโพ
ไม่เปิดด้วย
แล้วก็คือไม่เปิดวันนี้นะคะตั้งใจว่าจะให้ เด็กๆทุกคนนะคะได้ออกมาเที่ยวดูสิ่งสวยๆงามๆแล้วก็ไปเป็นไอเดียในการเขียนบรรยายพรรณนาค่ะ การเขียนบรรยายพรรณนาเนี่ย จริงๆแล้วมันยากไหม
ก็ไม่ยากนะครับ มันคือการ
อืม
เขียนจากสิ่งที่เราเห็นนั่นแหละ ถูกไหม
ใช่ไปดูว่าหลักในการเขียนแบบง่ายๆเลยทำยังไงบ้างนะคะ
เรา
หลักการเขียนบรรยายข้อที่หนึ่งก็คือต้องเขียนโดยใช้หลักที่ว่าใครทำอะไรที่ไหนและอย่างไรค่ะ ข้อที่สองเขียนโดยเรียงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังค่ะ ข้อที่สามนะคะ เขียนอย่างตรงไปตรงมาไม่ต้องมีวรรณศิลป์นะคะ หรือภาพพจน์ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ท่าพระจันทร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามเรือกันไปที่ไหนคะ
วังหลัง
อ้าวไม่ได้ไปวันนี้หรอ
ไปวันนี้แต่ไปวังหลัง
เอ้า
หลักการเขียนพรรณนาข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือเขียนให้เห็นภาพ เน้นอารมณ์ความรู้สึก
ข้อที่สองให้รายละเอียดรูปรสกลิ่นเสียง
ข้อสาม ใช้ภาพพจน์ประกอบการเขียน เช่น การเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพ
เอาละค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้หลักการเขียนบรรยายพรรณนาไปแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปการสอนการเขียนบรรยายพรรณนาเพียงเท่านี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปไปดูวิวสวยๆของวัดอรุณกันค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนกลับมาพบกับ KruApple อีกแล้วนะคะสำหรับครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนเรื่องความรู้พื้นฐานการเขียนกันไปแล้วนะคะ ในระดับชั้นม สอง นี้ นักเรียนก็จะต้องเรียนการเขียนอีกสองอย่างค่ะ เอ สองอย่างไหมหรือว่า เอออาจจะสามนะคะ หรืออาจจะสี่แต่ว่าวันนี้สองอย่างนั่นก็คือการเขียนบรรยายและพรรณนาค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะไปดูกันที่การเขียนบรรยายกันก่อนเลยนะคะสำหรับการเขียนบรรยายนั้นก็คือการเขียนเล่าเหตุการณ์ตามลำดับเหตุการณ์ค่ะซึ่งประเภทของงานเขียนบรรยายนี้นะคะก็เราก็จะพบเจอได้จากการเขียนชีวประวัตินะคะการเล่าเหตุการณ์ที่ประสบพบเจอมาอาจจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นหรืออาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ค่ะเราไปต่อกันที่หลักการเขียนบรรยายกันบ้างนะคะสำหรับหลักการเขียนบรรยายนะคะก็ง่ายๆเลยนะคะสรุปให้เป็น keyword สั้นๆไว้ให้นักเรียนแล้วนะคะนั่นก็คือการเขียนโดยการเล่าเรื่องนะคะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ไปตามลำดับเหตุการณ์ค่ะแล้วก็จะต้องบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนและอย่างไรค่ะ อ่าเมื่อได้หลักการเขียนบรรยายแล้วนะคะเรามาดูตัวอย่างการเขียนบรรยายกันบ้างค่ะตัวอย่างที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ศึกษาดูนะคะก็มาจากเรื่องสี่แผ่นดินของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชค่ะข้อความนะคะที่เขียนไว้ก็บอกไว้ว่าพลอยหันหน้ามามองดูแม่แล้วก็เหลียวกลับไปมองนอกเก๋งเรือดูเรือแจวที่ผ่านไปมาดูเรือนริมน้ำและแพที่เต็มไปด้วยของวางขายต่างๆดูผู้คนริมตลิ่งและในเรือที่ผ่านไปมาด้วยความตื่นตาตื่นใจอย่างบอกไม่ถูกอ่าซึ่งข้อความตรงนี้นะคะก็เป็นการเขียนแบบบรรยายเพราะว่าอะไรเพราะว่าบอกว่าใครนะคะ ทำอะไรที่ไหนและอย่างไรค่ะ อ่าต่อมานะคะเรามาดูกันที่การเขียนพรรณนากันบ้างค่ะการเขียนพรรณนานะคะก็คือการให้รายละเอียดเรื่องราวนะคะให้เห็นภาพให้เกิดจินตนาการให้รูปรสกลิ่นเสียงให้คนอ่านเนี่ยทำยังไงก็ได้ค่ะให้เขาแบบเห็นภาพแบบโอ๊ยแบบ เขียนแล้วแบบเข้าถึงเนื้อหานั้นๆนะคะแบบเห็นแบบเห็นภาพเลยว่าแบบทำอะไรรู้สึกอย่างไรแบบ ค่ะและสำหรับงานเขียนแบบพรรณนานะคะเราสามารถพรรณนาได้ทั้งลักษณะของบุคคลลักษณะของสัตว์สถานที่สิ่งของเหตุการณ์ต่างๆนะคะซึ่งจะมีหลักการในการเขียนดังต่อไปนี้ค่ะ หลักการเขียนพรรณนานะคะสรุปไว้ให้สั้นๆง่ายๆเลยนะก็คือจะต้องเขียนโดยให้รายละเอียดนะคะให้ชัดเจนเนาะแล้วก็จะต้องทำยังไงก็ได้ให้คนอ่านเนี่ยเห็นภาพนะคะเวลาเราเขียนเราต้องเขียนพรรณนาให้เห็นภาพนะแล้วก็เขียนให้เข้าถึงอารมณ์เนื้อหาความรู้สึกของงานเขียนนั้นๆนะคะที่เราต้องการจะถ่ายทอดออกไปรวมไปถึงจะต้องมีศิลปะการใช้ภาษาค่ะอาจจะมีการใช้ภาพโพสต์เปรียบเทียบต่างๆเข้ามานะคะเพื่อช่วยให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นค่ะ ต่อมาเรามาดูกันที่ตัวอย่างของการเขียนพรรณนากันบ้างนะคะ ซึ่งได้ตัวอย่างนี้นะคะมาจากเรื่องรัตนโกสินทร์ของววินิจฉัยกุลค่ะ ซึ่งบทนี้นะคะก็เป็นการพรรณนาให้เห็นลักษณะของหญิงสาวคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าแม่เพ็งเนาะ เขาห่มสบายสีครามอ่อนเห็นไหมคะ บอกให้เห็นภาพเลยว่าห่มสบายสีครามแล้วสีครามยังไง สีครามอ่อนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อะไรอีกบอกว่ารับกับผิวเนื้อเหลืองนวลละออง ตั้งแต่อะไรช่วงบ่าลงมาจนถึงลำแขน กลมกลมแล้วยังไงด้วย กลมเรียวราวกับกลึงเห็นไหมคะ ราวกับกลึงมีการใช้ภาพโพสเปรียบเทียบนะคะ ต่อมาดูตรงไหนได้อีกที่จะสามารถบ่งบอกได้ว่ามันเป็นการพรรณนา นี่ค่ะ แต่ว่ารูปโฉมของหล่อนนั้นใสกระจ่างยิ่งกว่าอะไรอัญมณีเนื้อใสใดๆทั้งสิ้นอ่าอันนี้ก็คือตัวอย่างของการเขียนพรรณนา มันแบบพรรณนาให้เห็นภาพเลยนะ ว่าผู้หญิงคนนี้ ใส่ชุดยังไงลักษณะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะไปดูตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็เป็นการเขียนพรรณนาอีกเช่นเดียวกันนะ มาจากเรื่องเดินป่าเสาะหาชีวิตจริงของคุณเสกสรรประเสริฐกุลค่ะ อ่าแต่อันนี้เป็นการพรรณนาอะไรพรรณนาลักษณะของสัตว์เนาะบอกว่าขนของมันสีเทา แต่สีเทาแบบไหน สีเทาเลือนเหมือนอาภรณ์ปีศาจ ก็มีการแบบว่าใส่ ข้อความขยายเข้าไปให้แบบเห็นภาพมากขึ้นนะ ดวงตากร้าวสีเหลืองเพ่งแข็งดุจจะทะลวงทุกอย่าง นะคะอ่ะจะงอยปากงุ้มแหลมไม่ต่างอะไรกับอาวุธ อืม นะคะ เนี่ยปีกกลางราก ในลักษณะเตรียมพร้อมกรงเล็บคมกริบครูดดินอยู่ไปมา คือมันแบบให้ภาพให้เสียงด้วยนะคะ ก็ทำให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ ค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้หลักการเขียนบรรยายพรรณนากันไปแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูฝากคำถามไว้สองข้อค่ะ มีข้อความมาให้นักเรียนนะคะ ลองตอบว่าเป็นข้อความที่ใช้กลวิธีการเขียนแบบบรรยายโวหารหรือพรรณนาโวหารนะคะ ถ้าใครตอบได้นะคะ ตอบมาเลยค่ะ ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วพบกันในห้องเรียนออนไซต์ เราจะไปฝึกการเขียนบรรยายพรรณนากันในห้องเรียนค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า